16 วันแล้วนะครับที่ประเทศไทยของเราไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศนะ ในประเทศ จะมีก็เฉพาะแต่คนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะ ในแถบตะวันออกกลางนะครับ วันสองวันนี้ที่ประชุมใหญ่สบคเขาจะพิจารณา คลายล็อกในระยะที่ 4 ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในวันที่ 15 มิถุนายนหรือไม่ก็วันที่ 16 นะครับวันนี้วันที่ 11 12 ก็ประมาณวันจันทร์นะ ที่ประชุมชุดเฉพาะกิจเนี่ยซึ่งมีพลเอกสมศักดิ์รุ่งสีตา เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.เนี่ยนะครับสรุปออกมาตั้งใจฟังดีๆนะฮะ เอาเคอร์ฟิวก่อนเคอร์ฟิวคาดว่าจะทดลองยกเลิกเคอร์ฟิวเนี่ย15 วัน น่าจะเริ่มต้นไม่วันที่15ก็16มิถุนายนนี้นะครับทดลองเลิกก็คือเราไปไหนมาไหนได้ตามปกติ นะไม่จำกัดเวลาด้วยนะฮะไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้ที่ 5 ทุ่มถึงตี 3นะครับ ลุ้นกันว่าร้านอาหารจะเปิดให้จำหน่าย เหล้าเบียร์นะนั่งกินที่ร้านได้ร้านอาหารนะ ร้านอาหารนั่งกินที่ร้านได้นะส่วนผับบาร์ยังไม่ให้ นะครับส่วนผับบาร์ยังไม่ให้ส่วนพรกฉุกเฉินที่จะมีไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะมีกฎหมายปกติอย่างอื่นเอามาใช้แล้วมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันหรือเปล่า นะฮะ อันนี้ก็เป็น เรื่องแรกที่จะมาลุ้นกันนะในระยะที่4นะครับก็คือกลางเดือนนี่แหละไม่วันที่10แต่ผมเดาว่าน่าจะวันที่15นะ เพราะมันเริ่มวันจันทร์พอดีถูกไหมฮะ11พฤหัส12วันศุกร์13วันจันทร์14วันอาทิตย์13วันเสาร์14วันอาทิตย์15วันจันทร์นะฮะเอาตรงนี้ให้ได้รับทราบกันก่อนนะครับ ร้านอาหารก็คงจะมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับเพราะว่าสามารถให้ลูกค้านั่งได้อยู่แล้วแล้วก็รับประทานเหล้ารับประทานเบียร์ได้แต่ผับบาร์ยังนะครับยังไม่มีการพูดถึงตรงนี้ นะ อันนี้ก็นำเรียนสถานการณ์ให้ได้รับทราบกันก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของมาตรการเยียวยาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับก็ ตอนนี้ยังไม่มีก็ประมาณ10ล้านคนนะครับที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ รัฐบาลเองก็ต้องใช้คำว่าช้ามากนะครับ พอข่าวไม่ค่อยมีการนำเสนอกันมากเนี่ยนะครับ เหมือนกับจะทำเป็นลืมไปเลยซะด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะ แต่ผมไม่ลืมนะครับ นะ กลุ่มเปราะบาง6,900,000 คนจนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่าไปคัดรายชื่อกันถึงไหนแล้ว แล้วจะจ่ายเงินกันเมื่อไหร่กลุ่มเปราะบาง6,900,000 คนผมไม่ลืมนะครับ กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ตั้งแต่ต้นจาก1,700,000 คน ตัดลงมาเหลือประมาณ 300,000 คนเนี่ยถึงไหนแล้วผมก็ไม่ลืม กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน2 ล้าน 4ตัดลงมาเหลือ 1.2 ล้านก็ยังไม่มีความชัดเจน กลุ่มประกันสังคมที่อยู่มาตรา33แต่ส่งไม่ครบ6เดือนใน15เดือน 66,000 คนถึงไหนแล้วก็ไม่มีความชัดเจน กลุ่มที่ไปร้องเรียนตั้งแต่กระทรวงการคลังกรมประชาสัมพันธ์ธนาคารและศูนย์ดำรงธรรม 880,000 คนที่บอกว่าตรวจเสร็จไปแล้ว 100,000 คนเหลืออีก 780,000 คนถึงไหนแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนซึ่งกลุ่มนี้ก็รวมไปถึงคนที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็ทบทวนสิทธิ์ กลุ่มสีเหลืองก็เช่นเดียวกันนะครับก็สอบถามเข้ามาเยอะเหลือเกินนะกลุ่มสีเหลืองก็สอบถามเข้ามา เยอะเหลือเกินว่าจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้รับการโอนเงินสักทีหนึ่งนะ มีคุณผู้ชมถามเข้ามาว่ากลุ่มของมวยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มวยเนี่ยต้องแยกออกไปเป็นกลุ่มของกีฬานะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยครม.เคยแถลงเอาไว้ตั้งแต่วันที่19พฤษภาคมว่ากลุ่มกีฬารวมไปถึงมวยเนี่ย เขาใช้งบจากกองทุนต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ให้จ่ายเงินผ่านธนาคารแห่งประเทศให้จ่ายเงินโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้การกีฬาแห่งประเทศไทยไปจัดการแต่วันก่อน วันสองวันเนี่ยเพิ่งเห็น โปรโมเตอร์ที่ชื่อว่าโบ๊ทนะครับ โปรโมเตอร์ที่ชื่อว่าโบ๊ทเนี่ยนะครับเขาบอกว่ายังติดปัญหาอยู่ที่กกท.อยู่เลย ยังโอนเงินไม่ได้เลยนะครับ ส่วนกลางเนี่ยก็แทบโอ้โหไม่มีการพูดถึงเลย นะ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็แทบไม่มีการพูดถึงเลยนะครับเรื่องของนักกีฬาหรือว่ามวยจนกระทั่งเนี่ยโปรโมเตอร์ที่ชื่อว่าโบ๊ทเนี่ยเขา ออกมาเรียกร้องว่าเอ้ยทำไมมันเงียบไปแบบนั้น นะ ก็อย่างที่ผมนำเรียนนั่นแหละว่าตอนนี้เนี่ยมันช้าเหลือเกินนะ คือรัฐบาลทำเหมือนมันลืมไปแล้วเนี่ยทำเหมือนมันไม่มีใครสนใจแล้วเนี่ยนะสื่อต่างๆก็ตอนนี้ก็มีข่าวอย่างอื่นให้ต้องนำเสนอกันมากยิ่งขึ้น ก็เริ่มไม่มีคนพูดถึงแล้วแล้วผมก็ยืนยันตรงนี้นะครับว่าที่ค้างอยู่เนี่ยเป็น10ล้านคนนะ ค้างอยู่เนี่ยเป็น10ล้านคนนะไม่ใช่คน2คนนะครับ แล้วคุณสมคิดไปรายงานในที่ประชุมครม.บอกว่าเป็นไปตามเป้าแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ใช่หรอกครับมันเหลือเป็น10ล้าน หรือแม้กระทั่งกลุ่มประกันสังคมเมื่อวานนี้ใครได้เห็นคลิปไหมฮะ ก็ติดตามหน้าเพจผมไว้ก็ได้เวลามีข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงเป็นทุกข์ร้อนของชาวบ้านผมก็จะหยิบมานำเสนอเป็นส่วนใหญ่ คือ มีเชฟโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ใช่ไหม ลูกน้องเขาเนี่ยนะ อยู่ในระบบประกันสังคม 50-60 คนเนี่ยนะครับ ได้เงินเดือนแรกไปแล้วมาตรา33แต่เดือนที่2เนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับเขาก็ไปโวยวายที่สำนักงานประกันสังคม คนก็ดูกันเป็นหลายล้านคนนะครับแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเป็นจริงตามที่เขาเป็นเดือดเป็นร้อน เขาบอกว่าเขาส่งสมทบเนี่ยนะโอนทุกเดือนส่งสมทบทุกเดือนตัดเงินปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย นะแต่พอถึงเวลาเขาเดือดร้อนเนี่ยประกันสังคมอ้างว่าเจ้าหน้าที่ไม่พออ้างว่าคอมเก่า อ้างทุกที่นะครับสำนักงานประกันสังคมเนี่ยนะ ชาวบ้านเนี่ยเขาส่งเงินสมทบไปเนี่ยนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ดูแล้วมันเจ็บปวดมันน้ำตาจะไหลในใจอะนะ ว่าทำไม องค์กรอย่างประกันสังคมกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับ ถึงห่วยขนาดนี้เอา นะครับ ห่วยจริงๆนะครับ ห่วยจริงๆนะ เมื่อวานเห็นคลิปแล้วเข้าใจความรู้สึกเลยคือมันเป็นเงินเขาด้วยนะ ที่เขาส่งสมทบแล้วคุณก็ไปรับปากเขาว่าจะให้3 เดือน คุณจ่ายไปให้เขาแล้วเดือนหนึ่งบางคนนี่ไม่ได้ก็ยังมีนะครับ นะ โอ้โหมัน เหลือเชื่อมันทุเรศถ้าถามผมนะ มันทุเรศเพราะว่าคุณไม่ได้มีขีดความสามารถในการทำงานเลยอ่ะ ก็ต้องลาออกนะครับคือต้องเปิดโอกาสให้คนไฟแรงมีวิสัยทัศน์มีความฉลาด สามารถจัดการปัญหาสามารถดูแลคน11ล้านคนได้ นะ คือเวลาคนจะมาบริหาร หน่วยงานอะไรก็ตามแต่ที่มัน เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่โดยตรงของประชาชนเนี่ยมันต้องมีภาวะความเป็นผู้นำและพลังเนี่ย สูงมากนะครับ ทั้งภาวะผู้นำพลังกล้าหาญ พร้อมบวก เนี่ยมันต้องแบบ นะมันจะพูดไงมันต้องแบบ กระฉับกระเฉงอ่ะนะแต่ว่าเราดู หม่อมเต่าเนี่ยนะครับ คือว่าก็ว่าหม่อมเต่าอายุก็เยอะแล้วงานที่ต้องมาดูแลคน11ล้านคนเนี่ยมันต้องแบบกระฉับกระเฉงอ่ะมันต้องฟิตอ่ะ นะมันต้องแบบฟิตเดี๋ยวไปนู่นไปนี่เดี๋ยวไปตรวจนู่นตรวจนี่เป็นยังไงคือต้องเดินสายหมดอ่ะ นะ เพราะมันเป็นเรื่องความรู้สึกของชาวบ้านด้วยนะครับ action มันต้องสูงนะ เนี่ยผมก็พูดอยู่เนี่ยนะครับ พูดระบุตัวตนเลยเพราะว่า คือท่านไม่สำเร็จหรอกคือท่านอย่าไปเที่ยวพูดว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นมันดี10ล้านคนยังไม่ได้นะครับ เป็น10ล้านคนนะครับ แล้วท่านเอาตรงไหนไปพูดว่ามันสำเร็จแล้ว เอาไปรายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย ไม่รู้ว่าไปโม้ให้นายกฟังแบบไหน ผมทวนให้ก็ได้ที่ท่านบอกว่าสำเร็จเนี่ย เราไม่ทิ้งกันเนี่ยท่านบอกว่าจ่ายไปแล้ว15ล้านก็15ล้าน เกษตรกรเนี่ยท่านบอกว่าท่านจ่ายไปแล้วเนี่ยเกือบ10ล้านผมแถมไม่เป็น10ล้านครบเลย ก็เป็น25ล้าน ดูไหม เราไม่ทิ้งกัน15เกษตรกร10เป็น25ประกันสังคมอีกล้านหนึ่งประมาณล้านกว่าๆนะ ก็เป็น26ล้าน26ล้าน คุณจ่ายไปเนี่ยนะ26ล้าน นะ แล้วคุณจะมาบอกว่าคุณ สำเร็จได้ยังไงเพราะมันมีคนอีก10กว่าล้านเนี่ย ที่ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เป็น10ล้านน่ะ แล้วเอาตรงไหนมาสำเร็จ นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกับว่าคือมันจะเป็นอย่างนี้ไงตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าโอ้โหข่าวก็มาทุกคนนำเสนอนู่นนี่นั่น <coughs> พอปิดโครงการเริ่มเงียบแล้ว แต่ผมก็บอกตรงนี้ไงว่ามันจะเงียบได้ยังไงมันมีคนอีกเป็น10ล้านเนี่ย ที่เขายังไม่ได้อะไรเลย มันเกิดความรู้สึกยังไงรู้ไหมคือเรื่องนี้เนี่ยอย่าเอาตัวเลขไปเป็นมาตรฐานนะว่าเราช่วยตั้ง26ล้านเยอะกว่า10ล้านอีกไม่ได้ ความรู้สึกคนหนึ่งคนเนี่ยก็ทิ้งไม่ได้ เพราะมันเกิดความรู้สึกว่าเอ้าทำไมคนอื่นเขาได้อะแล้วทำไมเรายังไม่ได้สักที เห็นไหมฮะ มันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นน่ะ ก็เพื่อนข้างบ้านได้อะ แล้ววันก่อนปลัดกระทรวงเกษตรก็ไปแถลงว่าโอนพลาดให้กับข้าราชการท้องถิ่นไปเยอะเลยนะครับ แล้วบอกว่าจะไปขอเงินคืนนะครับ โอ้ยาก นะครับมันใช่เรื่องง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับไอ้ที่จะเอาเงินคืนเนี่ย นะบอกว่าจะตัดมาจากเงินเดือน มีกฎหมายอะไรรองรับหรือเปล่าไปหักเงินเดือนเขาอะ คือท่านคิดท่านพูดเป็นหนังการ์ตูนนะคือคิดว่าชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องเหรอ คือคุณผู้ชมสมมุติว่าเขาโอนเงินให้กับข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยนะที่เป็นเกษตรกรไปแล้วเนี่ยนะ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะตามยึดคืนเนี่ยผมตามยึดยังไง ยึดยังไง แล้วไปบอกว่าจะตัดเงินเดือน คุณเอากฎหมายอะไรไปตัดเงินเดือนเขา อ้าว มันเงินคนละก้อนกันแล้วคุณบอกว่าให้เขาเอาเงินตรงนั้นมาคืน คืนที่ใคร คืนที่ใครโอนคืนบัญชีไหน อะไรอย่างเงี้ยคืออย่าไปพูดอะไรประมาณว่ามันง่ายไปหมด เพราะพวกคุณนะทำผิดพลาดกันเอง ชาวบ้านเป็น10 ล้านเนี่ยไม่ได้ตังค์กันสักคน โทษนะครับเสือกไปโอนให้กับข้าราชการที่มีรายได้มีเงินเดือนมีสถานะ นะ อะไรอ่ะนะครับแล้วมาบอกว่าสำเร็จได้ยังไงมันไม่สำเร็จหรอกครับ มันยังเหลืออีกเป็น10 ล้านที่ยังไม่ได้ตังค์เนี่ยกลุ่มต่างๆเนี่ยที่กระทรวงการคลังแถลงว่าตกหล่น9 ล้านถูกไหม ผมก็บวกกลุ่มพวกนักมวย นักแสดงอะไรอีกอะ ลิเกลำตัดนักดนตรีอีกหลายคนที่เขายังไม่ได้ตังค์เลยถูกไหมครับ เป็น10 ล้านนู่นแหละ นะ ประกันสังคมอีกไม่รู้เท่าไหร่ นะเพราะคนจะตกงานทุกวัน ประกันสังคมก็ยังไม่ได้มี action อะไรเลย นะครับ